สวัสดีครับ วันนี้ก็ประมาณ หกโมงนิดๆนะครับ ลงแพครับ ไปดูบรรยากาศครับ
หลังจากที่ขนของขึ้นแพเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เตรียมอุปกรณ์ไม่มีเวลาได้ตั้งกล้องนะครับ ช่วงนี้ประมาณสามทุ่มกว่าๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สามครับ ตัวแรก นะครับ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ ช่วงกำลัง ทั้งตีเบ็ดทั้งปลากินนะครับ ช่วงดึกๆก็ ปลากินดีนะครับ ตัวนี้ดึงแรงมากครับ ดู action คันครับ แต่เอาขึ้นไม่ได้ครับ ติดตอครับ นี่นะครับ ใช้เรือลงไปตามครับ สุดท้ายก็ ขาดครับ เพราะว่า ปลาดึงไป เกี่ยวกับตอนะครับ ดึกๆมีสมาชิกตามมาครับ หลิวเต๋อหัวครับ ก็ช่วง ประมาณตีหนึ่ง ถึงตีสามนะครับ ก็มีลมพายุเข้านะครับ ลมแรงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเหยื่อ ตีเรื่อยๆนะครับ รอปลาเข้าครับ จนถึงประมาณ ช่วงนี้ตีสี่ครับ ปลาเริ่มเข้านะครับ เข้าจัดด้วยนะครับ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับ มาลุ้นตัวนี้จะได้ตัวใหญ่ไหมนะครับ เจ้าของแพนะครับ พี่เรืองชัยนะครับ ลงมือเองเลยครับ ไม้นี้ครับ มาลุ้นกันครับ บนแพก็มีที่ตักปลาให้ด้วยนะครับ มาตรฐานเลยครับ อันใหญ่มากนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ นี่เป็นตัว ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่ลงเบ็ด ช่วงหัวค่ำมานะครับ กินลึกด้วยครับ เข้าไปในหัวพุงเลยครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ลมเย็นๆครับ บรรยากาศดีมากครับช่วงนี้ครับ ปลาก็ยังเข้าเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เข้าอีกแล้วครับ แต่ไซส์นี้น่าจะตัวเล็กนะครับเพราะ แรงดึงน้อยนะครับ นี่ตึงมากครับ นี่ ไซส์เล็กๆนะครับให้ชมผลงาน